พระเครื่องสายเมตตา แล้วก็แบบว่าค้าขายดีมากๆ อีกอย่างหนึ่งก็คือพระเครื่องหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะพี่น้องครับ เป็นพระที่ได้ชื่อว่าดีนอกดีใน ดีนอกคืออะไร ดีนอกคือมวลสารต่างๆนะฮะที่นำมาใช้มาทำนั้นท่านแบบพิถีพิถันประณีตมากนะฮะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยอง ถ้าต้องการใช้มวลสารที่เป็น ธรรมชาตินะฮะมวลสารที่แบบหาได้ในพื้นที่มวลสารที่แบบว่ามัน สุดยอดนะฮะ แล้วดีในคืออะไรดีในก็คือมีผงเถ้าหรือว่าผงที่ทำมาจากพลายกุมารนะก็คือ สตรีที่เสียชีวิตนะฮะจากการ ตายโหงนะครับไม่ว่าจะเป็นผูกคอตายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีท้องนะฮะ สตรีเหล่านี้จะก็เรียกว่าในทางพุทธก็คือมีบาปมีกรรมหนัก ท่านก็เอาเถ้ากระดูกเอาอะไรต่างๆนี่ครับ มาเพื่อจะให้รับใช้คนเพื่อเป็นการไถ่บาป เพราะฉะนั้นจึงมีทั้งพระพุทธคุณคาถาอาคมต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆบารมีของหลวงปู่ทิมและก็สิ่งที่เป็น ผงพลายที่อยู่ในนี้ช่วยเหลือปัดเป่านะฮะ จะดีมากๆเลยเขาบอกว่าการบูชาแล้วทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมากนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ แล้วก็เป็นพระสายเมตตา แล้วก็ยังแบบ บวกมาด้วยแถมมาด้วยเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยอีกนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นคำบอกเล่าจากผู้ที่ใช้แล้วก็เป็นที่ประจักษ์นะครับ คือทุกอย่างเรื่องพวกนี้มันต้องเกิดขึ้นกับตัวเราเราถึงจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งนะครับ ต้องลองปฏิบัติลองใช้ดูลองบูชาดูนะพี่น้องครับ ท่านว่าสายเมตตามหานิยมนี่ สุดยอดจริงๆนะครับ